เว็บตรง มั่นคง ฉับไว ใส่ใจทุกระดับ และโปรโมชั่นดีๆมากมาย ที่COPA99
ผีแดงกูรูวันนี้เสนอตอน Dean Henderson ผู้กลับมาท้าชิงประตูมือหนึ่งของปีศาจแดง manchester united จาก David de Gea หนึ่งในทีมที่ถูกจับตามองอย่างยิ่งสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าคือทีมปีศาจแดง ซึ่งทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง จนสามารถขึ้นมายึดอันดับที่ 3 และได้สิทธิ์ในการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ผลงานดังกล่าวทำให้แฟนเรดอาร์มี่มีความหวังและอยากจะเห็นทีมดีขึ้นในอีกฤดูกาลใหม่ที่จะกลับมาทำการแข่งขันอย่างรวดเร็วนี้ในต้นเดือนกันยา โดยยังมีจุดที่จะต้องปรับปรุงอีกเพียบ เพื่อให้พร้อมกับการท้าชิงจากคู่แข่งในระดับท็อปทีมเหมือนกัน หนึ่งในจุดอ่อนทั้งที่เคยเป็นจุดแข็งของทีมคือตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เป็นของ David de Gea นายทวารมือหนึ่งชาวสเปนที่ผลงานตกลงอย่างน่าใจหายในฤดูกาลที่ผ่านมา เดเคอา กลายเป็นเจ้าของสถิติที่ไม่น่าภูมิใจนักกับการผิดพลาดที่นำไปสู่ประตู Error Leading to Goal มากที่สุดใน 2 ฤดูกาลหลังสุดถึง 7 ครั้ง และตลอดการเล่นในพรีเมียร์ลีกรวม 13 ครั้ง ไม่นับความผิดพลาดอื่นๆ การป้องกันที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้ และซึ่งทำให้เขาถูกวิจารณ์อย่างหนักตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งนำไปสู่การตั้งคำถามว่าเวลานี้ เดเคอา ควรจะรักษาตำแหน่งมือหนึ่งของ manchester united ต่อไปหรือไม่ หรือถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องนี้ดูเหมือนโอเลกุนนาร์โซชาจะมีคำตอบในใจแล้ว เมื่อมีการต่อสัญญากับ Dean Henderson นายทวารดีกรีทีมชาติอังกฤษที่ถูกปล่อยให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมตัวไปในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอย่างมาก การฟอร์มตกของ David de Gea ทำให้ประตูวัย 23 ปีมองเห็นโอกาสที่จะกลับมาท้าชิงมือหนึ่งจากนายทวารชาวสเปน เช่นเดียวกับ manchester united ที่เชื่อว่า Dean Henderson ซึ่งเป็นสายเลือดแท้ๆที่มาจากระบบอะคาเดมี่ของทีมคืออนาคตของสโมสร สัญญาระยะเวลา 6 ปีกับเงินค่าเหนื่อย 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่ใช่สัญญาเล็กๆ หากแต่เป็นสัญญาใหญ่ที่สุดให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่โซชาและฝ่ายบริหารมีต่อ Dean Henderson และเขาเองก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อชิงมือหนึ่งทันที ผมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาตัวเองในทุกวัน เพื่อที่จะทำให้ผมสามารถลงเล่นให้กับสโมสรยิ่งใหญ่แห่งนี้ได้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ Dean Henderson กล่าวหลังจากการเซ็นสัญญา ในขณะที่โซชาเองก็ยินดีไม่แพ้กัน เรามีความยินดีที่ Dean Henderson ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ เขาเพิ่งจะผ่านฤดูกาลที่ดีอีกครั้งกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป ที่ซึ่งสอนประสบการณ์มากมายให้กับเขาและทำให้เขาเติบโตไม่ว่าจะเป็นในฐานะฟุตบอลหรือในฐานะคนคนหนึ่ง Dean Henderson เป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยม มีทัศนคติและมีความทุ่มเทในการทำงานที่พัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน ทั้งนี้แม้จะไม่มีการออกปากว่าจะยกตำแหน่งมือหนึ่งให้กับ Dean Henderson ไปครองเลย หรือจะให้โอกาสแก่ David de Gea ซึ่งยังเหลือสัญญาอีก 3 ปีกับสโมสรพิสูจน์ฝีมือตัวเองก่อน แต่การที่ได้นายทวารฝีมือดีมาเสริมทัพ โดยจะยังไม่รวมถึงเซคิโอ โรเมโร ประตูมือสองของเดิม ที่แม้จะได้โอกาสลงสนามน้อย แต่ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเกือบทุกนัดในการลงเล่นฟุตบอลถ้วยรายการเล็กๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับแมนยูเหมือนกัน คนเดียวที่อาจจะไม่ค่อยสบายใจนักคือตัวของ David de Gea เพราะการผิดพลาดครั้งต่อไปแค่ครั้งเดียวอาจจะหมายถึงการตกเป็นมือสองทันทีถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Where you I will be.